หืม น้ำสลัดฉ่ำมาก หืม ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ไปตำ บาโลน่า จีเด็ด บ้านนี้มีแต่ของอร่อย เพื่อนๆเคยกินแซนด์วิชโบราณอันละห้าบาทตอนเด็กๆปะปัญหาของแซนด์วิชโบราณอันละห้าบาทอะ คือมันไม่มีอะไรเลยนอกจากขนมปัง ไส้ก็มีอยู่นิดนึง หมูหยองนิดนึงบาโลน่า เส้นเล็กๆบางๆแต่ขนมปังมาเต็มแล้วขอบกินไม่ได้ด้วยที่สำคัญน้ำสลัด มีแบบ ตรงกลางหน่อยเดียวอะให้เห็นว่าแบบเหมือนเยอะอะ วันนี้นี่เลยจ้าจัดเต็มมาเลยด้วยความที่เราไม่ชอบกินหมูหยองเราก็ไม่ใส่เพราะว่าเราทำกินเองเราจะใส่อะไรก็ได้ แล้วนี่นี่นี่ น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นหลอดแบบนี้ให้เราแล้วนะหาซื้อง่ายสะดวกเราปักตะกร้าเอาไว้ให้แล้ว ทำกินเองง่ายๆเราจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ จัดเลยจะขนมปังนะจะใช้อะไรก็ได้วันนี้เราใช้เป็นโฮลวีตนะจ๊ะแล้วก็บาโลน่า แค่นี้เลยเพราะว่าเราไม่ชอบกินหมูหยอง signature ของเราคือน้ำสลัด ฉ่ำๆโรยเลยจ้า ทำกินเองเราจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้เนาะ นี่ น้ำสลัดฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะ เทคนิคสำคัญเลยเลยเราจะพับให้แบบน้ำสลัดมันทั่วถึงกันก่อน โอ้โหแล้วดูพับมันมากองกันอยู่ตรงกลางทำไงวะเนี่ย อื้อหือ ขอบาโลน่าอีกแผ่นละกัน ถูไปเลย บาโลน่าถูไปเลยจ้ะฉ่ำๆสองแผ่นกันไปเลย มากินแซนด์วิชโบราณด้วยกันจ้า หืม น้ำสลัดฉ่ำมาก จะแบบเหมือน feel ที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ แต่ได้น้ำสลัดนิดเดียว วันนี้ซื้อมาเป็นหลอด อืม ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ไปตำ รสชาติใช่เลยอ่ะ บาโลน่า จีเด็ด บ้านนี้มีแต่ของอร่อย อืม อืม เราปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ สนใจไปตำได้เลยจ้ะ